ครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นเทศกาลและบรรยากาศการกินเจวันที่ 2 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นไปด้วยความคึกคักโดยมีผู้เข้าร่วมถือศีลกินเจและเว้นเนื้อสัตว์ในเทศกาลกินเจเป็นจำนวนมากครับ ที่มูลนิธิเชียงใหม่สามัคคีการกุศลในตัวเมืองเชียงใหม่มีผู้จิตศรัทธาได้ร่วมกันนุ่งขาวห่มขาวมาจัดเตรียมวัตถุดิบเตรียมอาหารทำเจนะครับที่จะประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชน โดยเริ่มแจกจ่ายวันละ3มื้อทุกวันนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 25 ตุลาคมซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบง่าย
ทางด้านของนายชัดชาญเอกชัยพัฒนากุลตัวแทนมูลนิธิเชียงใหม่สามัคคีการกุศลนะคะได้กล่าวว่าทางมูลนิธิค่ะได้ทำอาหารเจแจกจ่ายในช่วงเทศกาลกินเจมาทุกปี ซึ่งในแต่ละวันก็จะทำเมนูหลักวันละ 6 เมนูไม่ซ้ำกันด้วย โดยในปีนี้ค่ะเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะคะทางมูลนิธิจึงได้งดการนั่งทานและขอความร่วมมือให้ชาวบ้านนำภาชนะมาบรรจุอาหารให้ไปรับประทานที่บ้านค่ะ
ก็อยากเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องนะฮะมา รับอาหารเจที่นี่ ปีนี้ <coughs> เนื่องจากโควิดนะฮะ เรางดการนั่งทานที่นี่นะครับ แต่ เราจะเน้นให้หิ้วปิ่นโตกลับบ้านนะฮะแล้วก็หรืออาหารกล่องหรือภาชนะใด ๆ โดยจะร่วมรณรงค์งดใช้ถุงพลาสติกโดยเด็ดขาดนะฮะ
ผมอยากจะขอเชิญชวนจริงๆ นอกจากจะล้างท้องแล้วล้างใจด้วยครับ จะให้ร่างกายแข็งแรงจิตใจเบิกบานครับ เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนครับ
มาดูอีกสถานที่หนึ่งครับที่ชุมชนกาดก้อมเทศบาลนครเชียงใหม่ครับซึ่งเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่โครงการคุณจุกร่วมกับโรงเรียนอนุบาลชัยโลดสิรินนะครับได้จัดกิจกรรมเทศกาลกินเจ บริการแจกจ่ายอาหารฟรีตั้งแต่เวลา 10:30 นจนถึงบ่าย 2ในทุกวันครับโดยนางสาวนุชสุนีพิรมวัฒนากล่าวว่าได้จัดกิจกรรมทุกปีโดยจะมีพี่น้องประชาชนและจิตอาสาครับเข้ามาร่วมประกอบอาหารเจตลอด 9 วันซึ่งก็มีชาวชุมชนกาดก้อมและประชาชนทั่วไปเข้ามารับการแจกอาหารเจนำไปทานที่บ้านกันเป็นจำนวนมากครับ